ต่อมานะครับก็จะดูข้อที่หก ก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างอะตอมนะครับ แล้วก็ตารางธาตุโอเคบอกว่าธาตุดีมีลักษณะเป็นมันวาวนะครับตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแบ่งไปทดสอบดังนี้ครับการนำไฟฟ้านำได้ดีโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านข้อมูลด้านบน ดูด้านล่างก่อน วิเคราะห์นะครับว่า พวกนี้เนี่ยเป็นหมู่ไหน เรามาดูข้อหนึ่งครับอันนี้ก็ ถ้าจัดนะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง อ่ะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส หนึ่ง ก็จะเป็นหมู่ หนึ่ง เอ ตัวนี้ ก็เป็นสิบนะครับก็เป็น นีออนกับอีกสามก็จะเป็นหมู่ สาม เอ นีออนคือหมู่แปดนะแล้วก็นับไปอีกสามตัวก็คือหนึ่ง สอง สาม ก็เป็นหมู่สามนะครับ อันนี้จัดเป็น สอง แปด อันนี้ก็เป็นสิบเป็นนีออนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมเขียนให้อีกทีหนึ่ง อันนี้จัดเป็นสิบก็จะเป็นนีออน หมู่ สอง เอ นับมาอีกสองตัว แล้วตรงนี้ก็เป็นนีออนนะครับอีกหกก็คือเป็น หก เอ ต่อมาตัวนี้ก็เดี๋ยวผมขอไล่ก่อน มีเลข เป็นสิบเป็นยี่สิบห้านะครับ อ๋อเขียนผิด สามสิบห้า อันนี้ยี่สิบห้าบวกสิบนะครับ สามสิบห้าเนี่ย จะเป็น หมู่ น่าจะหมู่ transition เดี๋ยวผมขอเขียน ให้กันอ่ะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี เท่าไหร่เนี่ยอันนี้สามสิบห้าเนาะ อันนี้ก็ยี่สิบ สาม ดี สิบ สี่ พี อ๋อไม่ใช่ transition เป็น สี่ พี ห้า นะครับ หมู่เจ็ดนะครับ เจ็ด เอ แล้วก็ดูเลยว่าตอนนี้เนี่ย เขาทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่านำไฟฟ้าได้ นำไฟฟ้าได้งั้น เราก็ตัดเลยไอ้พวกอโลหะออกนะครับ แล้วก็เหลือ ปฏิกิริยากับน้ำร้อนไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ ส่วนไอ้พวกหมู่หนึ่งเนี่ย จะเกิดปฏิกิริยาได้อยู่แล้วอันนี้ก็ตัดทิ้งกับหมู่สองนะครับเกิดปฏิกิริยากับน้ำร้อนเพราะงั้นเราก็ตอบข้อสามได้เลยครับผม แล้วก็คุณสมบัติของโลหะนะครับก็คือทุบแล้วไม่แตกหัก ตามคุณสมบัติเลยครับผม